สวัสดีครับ
มาวินน่ะบอก
วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น วี ซี ดี ภาพยนตร์เรื่อง
โอ้ยมาวินมันสุดยอดเลยเนี่ยนะเย้
คู่หูเดอพลังโสม
ล่าสุดมาขออันพ่อแย่นมาเข้าไหมชอบชอบเข้าผมชอบสวยๆนะผมชอบสวยๆ
มีสโลแกน หนังก็คือ สองโกจอมเก๋าที่
ผมชอบ
ถล่มทลายความฮา
ลุงจะว่าอะไรไหม
ทนทุบ ทุบ ทุบสถิติ
ผมชอบผู้หญิงไงใส่กางเกงขาสั้นสีดำมันวะข่อยเป้าอ่อนผ่ากันเปลี่ยนปิดไปเลย
ความกวนมาแล้วทั่วเกาหลี มีชื่อนักแสดง จาก
นี่ข่อยใส่กางเกง
จากสกุลฟ้าโรงเรียนมหาเวทและลีมูซู
ขาสั้นสีดำพอดีไหม โอ้ มันสุดยอดที่ดีมาวินอ่ะ
มีสติกเกอร์จะเป็นเอ็ม จี เอ โลโก้ Spotlight Entertainment อ่าโลโก้ Cinema Service
ขี่รถนี่โอ้ยข่อยละย่าน
มีวิดีโอโก้วิดีโอซีดีก็มี อ่าโลโก้มีสเตอริโอนะครับ
ปิดหน้าเบื่อเบื่อเบื่อเด้เพิ่นมีรถ
มีโลโก้เอ็มจีเอ ราคาปกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท สารปก มีโลโก้ Spotlight Entertainment คู่หูเดอร์พลังโสม มีโลโก้วิดีโอซีดี
เนาะบ่ขาดแบบนอน
อ่าแล้วก็มีมัน ไม่ค่อยสลับกัน มีชื่อเรื่องภาษาอังกฤษ เอ่อ เดี๋ยวครับ มีเรื่องย่อนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Cinema Service อีกเช่นเคย มีบาร์โค้ด ที จี สามสี่ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์สอง มีบาร์โค้ดนะครับ มีโลโก้ Spotlight Entertainment และโลโก้ เอ็ม จี เอ ผู้ผลิต ผู้ได้รับอนุญาตใช้สิทธิ์โดยบริษัท ที ไอ ที เอ Entertainment จำกัด ที่อยู่ของบริษัท อ่า จริงๆแล้วจะเป็นบริษัท เอ่อ Spotlight Entertainment นะครับ จะจำหน่ายโดยบริษัท เอ็ม จี เอ จำกัด ที่อยู่ของบริษัท อ่า เอ่อ นะครับ ชื่อสินค้า วี ซี ดี ขนาดบรรจุ สอง แผ่น วิธีใช้ใช้กับเครื่องเล่น วี ซี ดี วันที่ผลิต มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อช่วง สอบไฟนอล ปิดเทอม
จ้า
เอ่อ
ปีนา จ้าอันนี้หัวต้องมาหาแหละ
ใบอนุญาต คู่เดอร์พลังโสมจัดจำหน่ายโดย บริษัท
หัวหา
ที ไอ จี Entertainment จำกัดครับที่ ซึ่งจริงๆแล้วเป็น Spotlight Entertainment ครับ รหัสกทหนึ่งสองห้าสี่ทับสี่หก รหัสจังหวัด และผู้รับรองสำเนา อนุญาตกรุงเทพหมึกสีดำ
มาดูได้ค่ะไข่หมึกทอดจ้า
นี้เป็นรูป เอ่อ นะครับ แผ่นหนึ่ง มีโลโก้ เอ่อ Spotlight Entertainment เอ็ม จี เอ เอ็ม จี เอ Cinema Service วิดีโอซีดี แผ่นหนึ่ง มีเลขใบอนุญาต
จ้าอ้ายเอาอันนั้นน้ำนองนะ
อ่ะ สภาพแผ่น แผ่นก็ ใหม่อยู่นะครับ สามารถดูได้เอ่อดูอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แผ่นสอง ครับสภาพแผ่นแผ่นก็ ใหม่อยู่นะครับ ดูได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอยุติเพียงแค่นี้ครับ